เป็นหมาหัวเน่านะครับนะเออนะครับเป็นหมาหัวเน่ามันก็ยังดีนะครับดีกว่าเป็นหมาไม่มีหัวนะครับนะนะครับไอ้พวกนั้นมันมีหัวคิดที่ไหนล่ะครับแต่ละคนมันน่ะนะครับมีหัวเน่าเลยกันก็ถือว่ายังเคยมีหัวนะครับเห็นไหมล่ะแต่ไอ้พวกนั้นมันมีหัวที่ไหนพวกหัวปลากระป๋องนะครับเนี่ยก็ถ้าเป็นปลาก็ปลากระป๋องนะครับไอ้พวกนี้นะนะครับลองไปแกะปลากระป๋องดูมันมีหัวที่ไหนล่ะครับ เออนะครับนะไอ้พวกเนี้ยให้คนอื่นเขาคิดเอาแล้วค่อยมาไล่สอยตามทีหลังแต่ยิ่งไอ้เตี้ยนะครับมันไม่เคยออกใช้ความคิดเลย นะครับเห็นไหมเดี๋ยวคนนั้นเอามาเดี๋ยวไข่นุ้ยเอามามันก็ไข่นุ้ยมาลงเดี๋ยวคนนั้นมานะครับเออนะเดี๋ยวไอ้ชูมามันก็เอาไอ้ชูมาลงเห็นไหมล่ะเห็นไหมของมันน่ะแต่ละอย่างพวกเนี้ยเออเดี๋ยวเอาของไอ้อาจารย์มามันก็ของไอ้อาจารย์มาลงมันคิดเป็นที่ไหน นะครับเออยิ่งไอ้อาจารย์ก็เลอะเทอะไปกันใหญ่นะครับแต่ละคนเนี่ยครับ มันหาไม่ได้สักคนเลยนะครับเจ็บจี๊ดเลยลงมีมีหัวมันมีหัวที่ไหนพวกปลากระป๋องนะครับนะเออนะครับน่าแต่เป็นหมาหัวเน่ายังดีมันก็ยังมีหัวนะครับ เนี่ยแต่ไอ้พวกปลากระป๋องเนี่ยมันไม่มีหัวนะครับนะลองไปแกะปลากระป๋องดูดินี่มีปลากระป๋องอันไหนที่มันมีหัวนะครับนะเออนะครับโอ้ยนะครับไอ้พวกขี้ไก่นะครับนะในพวกในพวกขี้ตีนเข้าไว้เช็ดตีนนะครับที่ว่าวงแหวนรอบนอกวงแหวนรอบนอกเนี่ยเขาไว้เช็ดตีนนะครับ เออนะครับนะ เอาไว้ให้ลุงให้ป้าเช็ดตีนนะครับพวกนี้นะครับนะ วันก่อนสงสัยจะไปกราบตีนกันมาแล้วนะครับเออ ในอาจารย์มันก็ยังบอกเลยนะครับเออกราบเท้าลุงนะครับนะก็บอกกราบเท้าลุงนะครับเออ นะครับหางกับครีบมันก็ไม่มีไม่มีนะครับพวกนี้มันมีสมองที่ไหนโดนตัดหัวตัดหางหมดแล้วเออนะครับมันไม่มีอะไรเป็นของตัวเองมั่งอะนะครับความคิดก็เป็นของคนอื่นทั้งนั้นเห็นไหม เออเรื่องไอ้ซอเนี่ยดูที่นะครับนะมันก็ไปเชื่อกันจนหัวปากหัวปามน่ะอุ้ยนะครับนะปวดหัวนะครับคุยถึงไอ้พวกคนนี้นะมันไม่มีอะไรที่จะให้น่าสรรเสริญนิดเดียวเลย นะครับเออนะครับไอ้เตี้ยไอ้ชูนะครับไอ้มหาอย่างเงี้ยนะครับโอ้ยกูนะรวมคนนะปวดหัวเลยนะครับแต่ละคนเนี่ยนะนะครับนะถามว่าในไงนี่ไหนเนี่ยยัดผู้พันนะผู้พันขี้ไก่นะครับนะผู้พันไปปักธงนะครับ ไปปักธงไปเปลี่ยนไฟนะครับไปติดนั่นน่ะไปเปลี่ยนธงปักธง นะครับเออไปเปลี่ยนหัวโกงหัวก๊อกอ่ะก๊อกน้ำอ่ะ ในห้องนงห้องน้ำนะครับนะเออไปซ่อมส้วมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ นะครับ เออบางที่บางทีนะครับเออมันก็จะได้เป็นว่าเอาคุมแฟดนั้นแฟดนี้อะไรแค่นั้นน่ะคุมแฟดนะครับเออเวลาส้วมมันติดขัดอะไรเนี่ยส่วนมากก็เขาจะเป็นพวกนี้นะไปคุมแฟดนะครับ อ่าวันนี้ลุงโหดนะครับนะมาดามแมนนะครับนะอ่าอย่าลืมกดไลค์ลงนะครับสิริกัญญานะครับขอบคุณมากนะครับพี่สายยมานะครับนะอ่าเดี๋ยวก็คงอ่าน้าแต่ใกล้จะขึ้นแล้วมั้งนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลุงมงคลขอลงก่อนนะครับนะเดี๋ยวไปฟังน้าแต่กันนะน้าแต่ไหว้ครูแล้วนะครับว่าอ่าอ่าอ่าดูน้าแต่จัดหน่อยนะครับไอ้พวกนี้ว่าเป็นยังไงนะครับอืมนะครับน้าแต่อย่าไปกลัวมันไอ้ช่วยเชิญเนี่ยนะจัดแม่งให้เลยนะครับผู้พันขี้ไก่บอกเออนะครับถามมาถามลุงมงคลนี่นะครับนะเดี๋ยวถ้าไปกกอกถ้าเจอหน้ามันที่กกอกนะลุงมงคลจะเอาเอามาเงกไปเขกหัวมันให้ดูนะครับนะนะครับจะเงกเงกไปเขกหัวมันให้ดูว่ามันขี้ไก่ขนาดไหนครับนะนะครับเอออย่าไปนับหน้าถือตามันไอ้พวกผู้พันพวกขี้ไก่พวกนี้นะคนที่ระดับเขามียศมียศถาบรรดาเขามีตำแหน่งเขาจะนะครับเขาไม่มายุ่งอย่างนี้หรอกนะครับเสียชื่อเสียชื่อเขานะครับเสียชื่อเขาหมดนะครับสะดุ้งอะไรก็นะครับ มุดเข้าใต้กระโปรงอีดากดำสะดุ้งอะไรก็มุดใต้กระโปรงอีดากดำอีดากดำมันนั่งโต๊ะมันไม่มีอะไรทำก็ลูดขอบกระโปรงเล่นนั่งพับเพียบอยู่ข้างอีดากดำนะนวดให้อีดากดำนะก็ลูดขอบกระโปรงเล่นนะครับไอ้พวกนี้นะเช็คขอบกระโปรงขอบกระโปรงมันบิดใช่ไหมนะครับมันก็ไปรีดรีดกระโปรงรีดอะไรนะให้อีดากดำอ่ะนะครับนะเออเพื่อนะครับผู้ต้องหงผู้ต้องหามีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับเอาไว้เช็ดตีนไงนะครับเออนะครับเออไปไปไปถอดรองเท้าอ่าไปไปถอดรองเท้าให้ผู้ต้องหาเออเออก็เรียกไม่ใช่จำเลยเอาไปถอดรองเท้าให้จำเลยใส่ถุงตีนให้จำเลยแค่นั้นไอ้พวกนี้นะไอ้พวกห้าหกเจ็ดตัวเนี่ยนะครับนะครับลงอย่าลืมกันไล่ลุงมงคลนะครับเย่ๆครบแล้วนะครับนะเออนะครับลูกๆล่ะครบห้าร้อยไลค์แล้วนะครับนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลุงมงคลเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับเนาะไปฟังน้าแต่ก่อนนะครับอืมนะครับสวัสดี